ค่ะวันนี้นะคะเคจะต้มปลานิล ใบมะขามอ่อนค่ะ นะคะ <coughs> ก็มีปลานิล มะขามอ่อน ผักชีฝรั่งใบกะเพราค่ะ มะขาม แล้วก็หอมตะไคร้นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ผงชูรสรสดีค่ะ พริกสด พริกแห้งคั่วพริกแห้งทอดคั่ว แล้วก็พริกป่น ต้มกันเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะใส่มะขามลงไปค่ะหน่อยหนึ่ง ตะไคร้2ต้นหอมแดง1หัว ใส่ลงไปเลย ปลานิลล้างสะอาดแล้วนะคะ1ตัวค่ะ1กิโล ใส่ลงไปเลยค่ะ ล้างด้วยน้ำเกลือค่ะจะได้ไม่คาว ต่อจากนั้นนะคะปรุงรสเลยค่ะ น้ำปลาร้า4ช้อนแกง ผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ รสดีครึ่งช้อนกาแฟค่ะใส่ลงไปเลย ยอดมะขามอ่อน20ยอด ยอดมะขามเคี่ยวปลูกไว้ในกระถางค่ะ ตัดมากินรอบที่2แล้ว ปลาสุกแล้วนะคะ พริกค่ะ พริกทอด พริกขั่ว พริกสดพริกป่นใส่ลงไปเลย ใบกะเพรา ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ปลานิลต้มมะขามอ่อนค่ะ แซ่บๆเลย หอมใบมะขามมาก มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ